สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่เปิ้ลก็จะมารีวิวนะคะ ที่แม่เปิ้ลได้ไปวัดปรางหลวงกันมานะคะ วันนี้ก็มากันสามคนนะคะ มากับพ่อสเต็ปแล้วก็น้องสเต็ปนะคะ เข้ามาในวัดก็จะมีของขายแบบนี้เลยค่ะ เป็นตลาดนัดขนาดย่อมเลยค่ะ ของขายเยอะมาก อันนี้ก็คือเราไปบูชาดอกบัวกันมาแล้วนะคะ เราก็จะไปพับดอกบัวกันนะคะ นี่เลยเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ดอกบัวเท่าอายุนะคะ ปรากฏว่าเรานะคะก็ปีชงทั้งสองคนเลย ก็เลยต้องใช้ดอกบัวนะคะ ทั้งหมดตามอายุของเราสองคนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเวียนที่ตรงพระปรางนะคะ ตรงเจดีย์นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มาพับกันนะคะ ตั้งใจมากน้องสเต็ปก็ช่วยพับแบบนี้เลยนะคะ เป็นการฝึกสมาธิให้ลูกด้วยนะคะ ดีมากๆเลย น้องสเต็ปก็ฝึกจนทำเป็นเลยนะคะนี่ จะทำสวยกว่าพ่อแม่ด้วยซ้ำไปดูสิคะ น้องตั้งใจมาก เก่งมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็พับให้มันเป็นกลีบลงมาอย่างนี้นะคะ จนเห็นเกสรข้างในเลย เก่งมากๆเลย น้องสเต็ปแม่ภูมิใจมากเลยค่ะ นี่ค่ะ คุณพ่อก็ค่อยๆบรรจงพับพับนะคะ ปรากฏว่าลูกชายทำสวยกว่านะคะ คุณพ่อก็โอ้ดีจังเลย มีคนช่วยทำ นี่ค่ะ ค่อยๆพับไปค่ะ อย่างใจเย็นพับไปเรื่อยๆค่ะ แล้วบรรยากาศก็ไม่ร้อนนะคะ วันที่ไปก็คือแบบนั่งพับกันลมเย็นดีนะคะ สวยเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ พอได้แล้วนะคะ เราก็มามัดทำเป็นช่อนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ เป็นช่อสวยงามแบบนี้เลย ช่วยกันมัดนะคะ เพราะว่ามันตามอายุเนาะ มันก็เยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าเราอายุก็หลักสามหลักสี่กันทุกคนแล้วนะคะ นี่ให้น้องสเต็ปถ่ายให้สวยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็กวาดเศษนะคะ ที่มันตกที่พื้นนะคะ เราทำความสะอาดด้วยนะคะ พับเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมเวียนรอบเจดีย์กันแล้วนะคะ เวียนทั้งหมดสามรอบนะคะทุกคน ครั้งหน้าพวกเราจะไปที่ไหนฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ